ว่าจะเมา
แม่
นั่นแหละ
โรงงานกฐินนะครับ
มันไม่ได้ยกมันโมโหเลยมึงเห็นไหม
มาดูเครื่องเสียงย้อนยุค
ได้ไหมใคร
โอ้ยจี้พอกูถ่าย
วางก่อน
ก็ยกเลยเนาะมึง
ดัน
ดันก่อน
อยู่นั่นดอก
โอ้ว่าแล้วตลอดเลย
นั่นดอกไรอย่างเงี้ย นั่นดอกเนี่ย
นี่หายมันบาง
นะครับ
เอาแล้ว
งานกฐินวัดมะค่านะครับ มาดู
ไปไหน
เครื่องเสียงนะครับ ตู้ยืน นะครับ ตู้ยืน ดูเจริญซาว วัดมะค่า
ไม่ฉันอยู่นั่นดอก
เอาเลย
ยกกันเลย
เอา
เอาแล้ว
โอ้การทำมาพอดีเลยว่ะ
ไอ้วินดิ
แน่นอนว่ะ
ไอ้วินทำเนี่ย
มาเปลี่ยนเนาะ
ไอ้ดอก
มาในลง
นี่ใส่
เจ็ดใบ
ติ๊กต็อกใหญ่
เอา เดี๋ยวมา
ต้องหาอะไรไม่มี
อยู่ฝั่งนี้ อยู่ฝั่งไอ้วินน่ะ
เนี่ย
เอา
เขาจ้างมาจ่ายด้วยพ่ออาจารย์เกียง
เอาดันวิน
รถนี่เฮ้ย
มาวินดัน
เอา
มึงวางเนี่ยวางเนี่ย
ไอ้จี้ปล่อยมึงวางด้วย
หลังนี้หลังนี้
ตัวนี้น่ะ
เอา
เอา
วางเออวางวาง
เองหาผมน่ะวิ่งมาเดี๋ยววิ่ง
ใส่มาใส่มา ไม่ไหว
โอ้ว่ามีกินดอก พอวางปุ๊บก็มาหลังเลย
เอาไอ้เนี่ยนี่ลุงนี่
เอกหมอไหวดอกหมอรับเงินเดือนแล้วเนาะ
ไอ้มุม
อ๋อ ตีเลย
ได้ดอกเนี่ย
ตัวนั้นก่อนเลยไผ่ได้ไหมเก๊กะตัวนั้นแหละก่อนเลย
ตัวนี้ออกก่อน
ไม่ต้องแล้วอวยตรงๆก็ตั้งเลยตัวตั้งไหนก่อนตั้งไหนตั้งเลย
ตอนไหนลำขวงมด
เอาเดี๋ยวเรื่องหันขวางก่อน
เอาวิดีโอเฉย
เอาที่ใส่นี่ยังไม่ได้
ยกไปเดี๋ยวนั้นเดี๋ยว
มาดูกับใส่ตัวกลางเลยนะพอแล้ว ยับหนี้ไอ้
เอายังผู้ใหญ่แกเย็บไปนู่น
เอาเยอะ
ผมกลัวจะหนักอีก
เอาเร็วเอา เอาเนี่ย
นี่มาตรงนี้เอาตรงนู้นไปตรงนู้น
ใช่ใช่
เอา
วางเนี่ย
เอาพอดียังไง
เอาเลย
เอา
เอา
เอาเวียน
เอา
ลุง อยู่จนน่ะโดดไล่หนีแล้ว
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ทำไม
เมาเนาะ
เต็มเลย
เมาอยู่จนไล่หนีเลย
ทำไม
อยู่จนไล่หนีแล้วเนาะ นี่อยู่เดินอยู่ทางนี้
เรียกหาผมก็ได้
โอ้
โอ้โหเสียหลังหมด
เสียหลังเลย
เฮ้ยยัง
เอายัง
มึง
วางเนี่ยสิ
เอา
ยกเดียว โอ้ยเดี๋ยว ลงว่าเดี๋ยวนี่ลง แล้วว่าเดี๋ยวไอ้เนี่ยนี่ลง มุมนั่นลง
แดดร้อน งานกฐินวัดมะค่านะครับ ตู้ยืนย้อนยุคนะครับวันนี้ลง7ใบ นะครับ อายุ นะครับทั้งตู้ทั้ง ไม่ต่ำกว่า30 ปีนะครับตู้เป็นตู้เก่าทั้งหมดนะครับมาซ่อมใหม่ สำหรับคนไหนที่สนใจ จะสั่งสีใหม่ก็ได้นะครับ
กูละ5,000นำเถอะ ยกไปเองคนเดียว
ไหนน้ำกินอยู่ไหนเว้ย
อะไรเลยไม่เปิดเลย
มีน้ำกินสักขวดไหม
เอาเสียงกลางหายจ่อย
หาดิ นี่เดี๋ยว
จานไปไหนเมื่อกี้ตัดยา
เมา จนฟิวขาด
มาข้าวตัว